สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม GTA V โหมดซอมบี้ part ที่ เจ็ด เอ๊ะผู้รอดชีวิต เออจำได้เมื่อ part ที่แล้วตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่น่าใช่นะเพราะว่าผมจำไม่ได้แล้ว ไม่ได้เล่นตั้ง แปด วัน ผมก็ไม่ได้เล่นเกือบอาทิตย์หนึ่งเลยก็จำอะไรไม่ค่อยได้แล้ว น่าจะยังไม่ตายแหละ อ่า จากเมื่อ part ที่แล้วนะ เออใช่ใช่ใช่ วันนี้เราก็มาเล่นในบรรยากาศที่แบบว่าฝนตกนิดหน่อยพายุเข้านั่นเอง จะต้องมาฟาร์มกระสุนนะ จากซอมบี้มันก็มี step ในการฟาร์มกระสุนแหละ แบบว่าทิ้งอาวุธแล้วก็เก็บเก็บมาใหม่ ถึงกระสุนมันจะเพิ่ม แต่ผมก็จะไม่ทำแบบนั้นหรอก เพราะว่ามันจะดูโกงเกินไป แล้วมันจะไม่ได้ฟาร์มซอมบี้เอา ไม่รู้นะซอมบี้หายไปไหนหมด แถวนี้ นี่ไงซอมบี้ จะต้องฟาร์มกระสุนก่อน ไม่ใช่ฟาร์มกระสุน ฟาร์มของไปคาบกระสุนสิ เดี๋ยวฟาร์มมาก่อน อันนี้ได้หนึ่งชิ้น เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันเดินลงมาแล้วมันวิ่งอะ นึกว่าจะวิ่ง มี airdrop เกิดตรงไหนวะเนี่ย airdrop เกิดเหรอ เฮ้ย เกิดใกล้ๆเลย แล้วก็มีพวกโจรมาด้วย แม่งขับรถมาหาเราเลยวะกระสุนก็แทบจะไม่มีอยู่แล้วเนี่ย เหลืออยู่แค่ประมาณสิบหกนัด กระสุนเหลือแค่สิบหกนัด ใช้ลูกซองยิงไม่ตายนะจำได้เลย ประมาณเมื่อ part ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะ part ที่ห้าหรือเปล่านะ ใช้อ่าลูกซองนี่ยิงอ่าพวกโจรไม่ตาย ยิงไปตั้งสามนัดไม่ตายเฉย ปืนนี้มันกากมากลูกซอง เอ๊ะจำได้ว่าผมทิ้งไปแล้วไม่ใช่เหรอ ลูกซองเนี่ย มันทำอะไรของมันวะนั่น เฮ้ยลงมา ลงมา ไม่ตายเฉยเลยดูดิ ดูดิ เฮ้ยไม่ตายว่ะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนปืนนะ เราจะใจเย็นๆหน่อย ไม่ตายเฉยเลยนะตอนนี้รถก็จอดไว้ที่แคมป์เหมือนเดิมไม่ได้เอาไปไหนเลย ก็คงจะอยู่ที่ตรงนี้ไปเรื่อยๆแหละ ไม่รู้ว่า craft กระสุนได้หรือยังนะ ต้อง craft ดูก่อน รถหายไปไหนวะเนี่ย เอารถจอดไว้ตรงนั้น โอเคเดี๋ยวไปเอารถมาก่อน ถ้าเกิดว่าเราไม่มีรถก็คือว่าจะขึ้นตรงนั้นไม่ได้ ต้องเอารถไปขึ้นบนหลังคา ก็อย่างที่บอกไปแหละว่าที่สูงปลอดภัยที่สุด ทำไมมันดูมืดจังเลยวะเนี่ย ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วเนี่ย ตอนนี้เป็นเวลาเกือบหนึ่งทุ่ม เดี๋ยวผมจะนอนก่อนดีไหมเนี่ย เดี๋ยวนอนให้มันเช้าก่อน เดี๋ยวนอนให้มันเช้าแล้วก็ค่อยคราฟกระสุนดีกว่านะ บรรยากาศฝนตกแบบนี้มันทำให้ดูแบบหลอนๆยังไงไม่รู้นะ ทำไมนอนไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวนะ มีซอมบี้ตรงนั้น เดี๋ยวลองคราฟกระสุนก่อนก็ได้แล้วค่อยนอน คราฟได้ทั้งหมดสามสิบนัดก็น่าจะเพียงพอแหละ ยิงหัวทีละนัด ไหนวะซอมบี้ นี่หรือเปล่า นี่ ปะโถไม่มีของให้ฟาร์ม เฮ้ยแต่ยังดีนะที่ไม่มีตัววิ่งอ่ะ ก็อย่างที่บอกไปอ่าเมื่อ part ที่แล้วนั่นแหละว่า ถ้าเกิดว่าเรายิงซอมบี้แถวๆบริเวณนี้ไปหมดมันจะไม่เกิดมันจะเกิดน้อยมากว่าแต่พวกเราชีวิตเรานี่จะอยู่ไปกับแบบว่าอยู่กับเราไปนานแค่ไหนวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวนอนก่อนเลย นอนได้แล้วตอนนี้เอาสว่างเฉยเลยแบบว่าท้องฟ้าแจ่มใสโอเคแบบนี้แหละดีแล้วไปเดี๋ยวพาผู้รอดชีวิตไปอ่าฟาร์มซอมบี้กันไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะไม่รู้ว่ากระสุนจะพอหรือเปล่านะ งั้นก็นี่เลยแล้วก็เก็บกระสุนมาเก็บกระสุนอะไรเก็บปืนเจ็ดสิบนัด แบบว่าใช้สเต็ปเกรียนๆหน่อย ไม่มีกระสุนก็ต้องทำแบบนี้แหละไปขึ้นรถมา อย่าพาไปยิงซอมบี้เอาขึ้นไม่ได้เหรอโอเคขึ้นมาขึ้นมา มี bandit เกิดอีกแล้วตรงนี้มีปั๊มน้ำมันปะเนี่ยตรงนี้มีปั๊มน้ำมันเดี๋ยวแวะไปเติมน้ำมันก่อนตรงนี้ก็มีนี่หว่า เดี๋ยวแวะมาเติมอ่าน้ำมันตรงนี้ดีกว่าตอนนี้ผมก็เล่นตัวละครอ่าเทเวอร์มาทั้งหมดแล้วเจ็ด part ยังไม่ได้เปลี่ยนไปเล่นอ่าไมเคิลกับแฟรงคินเลย ไว้ part หน้าแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปเล่นแฟรงคินกับไมเคิลไม่รู้จะเล่นไมเคิลหรือแฟรงคินก่อนดีอันนี้ก็รอดูอีกทีนะ เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน เติมน้ำมันกดตัวอะไรวะเนี่ยจำไม่ได้ละอ่ากดอะไรวะกด L กด L เพื่อเติมน้ำมัน เฮ้ยมันมาแล้ววะมาแล้ววะ มันจะไม่เข้าไปชิดตัวแล้วนะมันจะยิงซอมบี้ก่อนเป็นจริงอย่างที่ผมพูดไว้มันจะไม่ยอมมาไปชิดตัวนะจนกว่ามันจะยิงซอมบี้หมดนะไอ้พวกนี้เนี่ย บางทีถ้าเกิดว่ามันไม่มีซอมบี้มันจะมาไปชิดตัวผมเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยมีตัววิ่งมาแล้ววะ ไม่เป็นไรปืนพกแรงกว่าปืนลูกซองอีกจริงๆนะปืนพกนี่แรงจริง ยิงไม่โดนหัวนะต้องยิงให้โดนหัวด้วย โดนหัวนัดเดียวคือตายอ่ะ ถ้าเป็นลูกซองเหรอโดนหัวไม่ตายเฮ้ยรถบักนี่ โดนหัวไป เฮ้ยโดนโดนโดน ใครยิงผมวะ นี่หรือเปล่า นี่หรือเปล่า ตอนนี้กระสุนอ่าปืนพกของผมหมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะต้องไปคราฟมาใหม่นะเดี๋ยวต้องฟาร์มกระสุนกัน ฟาร์มของไปคราฟกระสุนเออ ฟาร์มกระสุนมันมีกระสุนให้ฟาร์มซะที่ไหนเรา ยิงไม่โดนเลยเปลืองกระสุนเอา มีการแบบว่าล็อกหลบด้วยนี่ เปลืองกระสุนมากๆเลยเนี่ยอย่าไปเก็บปืนมาผิดก็พอจำได้นะว่าปืนนี้ไปติดไฟฉายมาแล้วแต่ทำไมไฟฉายในตัวปืนมันหายเนี่ยดูดิหายเฉย หรือว่าไม่ได้ save วะผมก็ save ทุกครั้งนี่หว่า ดูดิอาวุธตกแบบว่าเกลื่อนกันเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวทำไมเหลืออ่า ผู้รอดชีวิตแค่คนเดียวเนี่ยดูสิยิงนัดเดียวก็ไม่ตายเหมือนเดิมนะ ไปขึ้นรถดีกว่า ไปที่อื่นยิงไม่โดนหัวเลยดูดิพอมันจะลุกแหละผู้รอดชีวิตยิงแล้วมันก็แบบว่าตัวมันกระเด็นอ่ะ ไม่ได้ของเลยรู้สึกว่าของในตัวจะเต็มนะดูดิของไม่มีเลยมันต้องคราฟอะไรเพิ่มหรือเปล่าวะเนี่ย มันต้องคราฟอะไรเพิ่มหรือเปล่าวะถึงมันแบบว่าของมันจะ หมดไปเนี่ย ใช้ผ้าเป็นเดชแล้วก็คราฟมาหน่อยแล้วกันนะ แบบว่าให้มัน craft ของแล้วก็ให้มันหมดไปแล้วก็ไป craft ใหม่ ถึงเวลา loot ของมันจะได้ของไง Let's go อันนี้ได้มาสองชิ้นเมื่อกี้ craft ผ้า bandage ไปก็น่าจะได้อยู่แหละ แบบว่าของในตัวหมดแล้วก็ฟาร์มของได้เรื่อยๆเลย ผมว่าผมจะไปทำอาหารสักหน่อยนะ ไม่อยากกลับไปที่แคมป์เท่าไหร่นะ เพราะว่ามันไกลเกิน เอ้ยไหนๆก็ขับมาแล้วก็ไป craft อาหารก่อน เดี๋ยวต้องไป craft อาหารก่อนนะ ไหนๆของในตัวก็มีเยอะแล้วก็ craft กระสุนหน่อยแล้วกัน เฮ้ย craft กระสุนเหรอ เป็นอะไรกับการ craft กระสุนวะเนี่ย craft อาหาร ไหนๆของในตัวก็มีแล้ว ลอง craft น้ำ craft อาหารดูว่ามันจะ craft ได้หรือเปล่า อันนี้เต็ม ไม่ได้นะ craft ได้นิดเดียวเอง เสียเวลาปะเนี่ย เดี๋ยวลอง craft กระสุนปืนพกดูก่อนนะว่ามัน craft ได้หรือเปล่านะตอนนี้ craft ได้ทั้งหมด อ่า ยี่สิบสี่กับในแม็กอีกหกนัดก็น่าจะได้อยู่แหละ ได้เลยได้เลย เดี๋ยวผมจะเก็บเต็นท์ อ่า โต๊ะ craft แล้วก็กองไฟไว้ตรงนี้ก่อนนะ ถ้าเกิดว่าไปจุดไหนมันไกลๆก็จะ save แล้วก็ตั้งแคมป์ไว้ที่นั่นเลย ไว้ได้ค่อยมาเก็บของตรงนี้ ผมว่าขึ้นไป อ่า บนภูเขาตรงนี้ซอมบี้เยอะแน่ๆเลยเนี่ย อันนี้คือเราจะขับรถแล้วก็ยิงซอมบี้นะ เราต้องขับรถแล้วยิงซอมบี้แบบว่าฟาร์มของไปในตัวด้วย ดูดิซอมบี้โคตรเยอะเลยตรงนี้ ขออย่าให้มีตัววิ่งก็พอ จะมีตัววิ่งหรือเปล่าวะเนี่ย ต้องยิงเรียงตัวนะ ห้ามให้มีตัววิ่ง ถ้าเกิดว่ามีตัววิ่งมาเนี่ยโหยิงยากเลย อย่างน้อยมันก็แบบว่ายืนนิ่งเฉยๆมันไม่ได้ทำอะไรเนี่ย มันยังไม่รู้ตัวว่าเรามา ปืนนี่ก็ดีเหลือเกินนะเนี่ย ยิงไม่ค่อยจะโดนหัว ตายไหมนั่น ไม่ตาย โอ้ยเดี๋ยวต้องมองหลังด้วย โอ้โห ดูดิ ซอมบี้ด้านหลัง อาจจะมีเสียงรบกวนเล็กๆน้อยๆผมขอไปด้วยแล้วกันนะ อาจจะมีเสียงเข้าไมค์บางช่วงแหละ ไม่รู้ว่าจะเข้ามากหรือเปล่านะ เดี๋ยวฟาร์มของไปก่อน ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ ได้มาหนึ่งชิ้นสองชิ้น บางทีก็ไม่ได้เลยฟาร์มของเนี่ย โอเคทุกคน ตรงนี้เราฟาร์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็ไปอยู่ต่อไปเลยแล้วกัน ตอนนี้ก็น่าจะมืดแล้วแหละ เป็นเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาแล้ว ใกล้ค่ำแล้วต้องไปกางเต็นท์ตรงไหนสักที่หนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราจะไปทางนี้กัน น่าจะเป็น อ่า ลงไปตามภูเขาหรือเปล่าวะเนี่ย เออ ใช่ ทางนี้ลงไปตามภูเขาเลย แล้วจะมาทำไมเนี่ย เดี๋ยวถอยรถกลับคืนดีกว่านะ ตอนนี้มีไอ้พวกโจรมาอีกแล้ววะ เดี๋ยวคงต้องไปจัดการแล้ว ต้องใช้ปืนพกยิงนะ ลูกซองยิงไม่ตาย เสียดายตรงนี้แหละ ยูซี่ก็ยิงไม่ตาย ทำไมแต่ก่อนนะลูกซองยิงโคตรแรงนะ ไม่รู้ว่าซอมบี้มันอึดหรือปืนมันไม่ดีวะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มันลงไปทำอะไรชั้นล่างวะนั่น เฮ้ย อยู่นี่ โห แสงโคตรแสบตาเลยดูดิ แสบตาจริงอันนี้ มองไม่เห็นหลอดน้ำมันเลยเนี่ย ไปถึงไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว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  ห้ามหันหลังเด็ดขาดถ้าเกิดว่าหันหลังก็จะเป็นแบบเมื่อกี้แหละ ไม่รู้ว่ามันลงไปทำอะไรชั้นล่างกันนั่น เดี๋ยวต้องหาที่ตั้งแคมป์ก่อนไม่รู้ว่ากลับไปจะทันหรือเปล่านะมันก็ทันอยู่แหละแต่มันจะดูมืดไปหน่อย เฮ้ยเฮ้ย ไอตัวนี้มันวิ่งนี่หว่า เดี๋ยวลงไปฟาร์มซอมบี้หน่อย ไม่ต้องถึงมือแล้วหรอกดูดิเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นอะไรกับรถวะเนี่ย ตอนนี้ซอมบี้ด้านหลังโคตรเยอะเลยดูดิ เยอะจัด อุ้ยโดนด้วยเหรอ โคตรแม่นนะเมื่อกี้ โอ้ยิงไม่โดน ตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มหนึ่งละในเกมนะไม่ใช่ในชีวิตจริง part นี้ก็น่าจะเป็น part ที่ขับรถยิงซอมบี้แหละ ผมไม่รู้นะว่ากลับมาจุดเดิมแล้วมันจะมีซอมบี้เกิดหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็มืดแล้วเดี๋ยวไปนอนแล้วก็ปิดคลิปเลยแล้วกันนะเราต้องใช้รถเป็นบันไดในการขึ้นตรงนี้มันสามารถขึ้นได้โดยที่ไม่ต้องใช้รถหรือเปล่าวะเนี่ย ขึ้นไม่ได้นะตรงนี้ล่ะตรงนี้ขึ้นได้เฮ้ยขึ้นยังไม่ได้นี่หว่าเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขาอ่อนซะแล้วเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมจะนอนก่อนนะตื่นมาก็ไม่ไม่น่าจะไม่น่าจะเช้าหรอกเชื่อสิต้องนอนสองครั้ง ดูดิโคตรมืดเลย น่าจะเป็นเวลาตีห้าแหละเชื่อสิตั้งแต่ต้นคลิปจนมาถึงจบคลิปก็ผู้รอดชีวิตก็เหลือคนเดียว เอาไปตายตรงที่ไปฟาร์มซอมบี้ตรงนู้นแหละ ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าเราโหลด save เข้ามาใหม่ก็น่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม โอเคทุกคนคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก็ไว้รอติดตามต่อใน part ต่อไปเดี๋ยว part ต่อไปผมมาเล่นต่อก็ ไว้รอติดตามผมได้เลย